ออกมาตอบออกมาชี้แจงแล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยสำหรับหนึ่งกัณฑ์ธรรศขอแต่งเอง ขอร้องเอง และขอแสดงเองกับผลงานเพลงใหม่นั่นก็คือชื่อว่าเจ็บข้ามภพท้าวภังคีถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับความเสื่อศรัทธาพญานาคพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยเรื่องราวเป็นแบบใดหนึ่งไอ้หนึ่งคือเหตุคักแท้แนวใดนอปะจิระเล่นจิระเล่ามาสิเว้าสู่ฟัง สวัสดีครับพี่น้องต้อนรับเข้าสู่รายการจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลานหนุ่มจิระนะครับ อีกหนึ่งคนพี่น้องครับ ผมอีกหนึ่งศิลปินนะฮะขอบอกถึงในจักหน่อยเพราะว่าเราปล่อยผลงานเพลงใหม่แล้ว นั่นก็คือน้องหนึ่งนั่นเองนะครับ ซึ่ง ข่อยพยายามถามอยู่ว่าหนึ่งชื่ออ่านว่ายังไงซื้อมึงอ่านว่าจังใดกันแน่เออหนึ่งกัณฑ์ธรรศบอกฮะมันอ่านว่ากัณฑ์ธรรศบอกพี่น้องครับผมถ้าเกิดข่อยอ่านซื้อเราผิดกระดาข่อยได้เลยนะฮะเพราะว่าอย่างภาษาอังกฤษว่าได้ภาษาไทยกระตกภาษาอีสานรู้เรื่องแน่จักน้อยพี่น้องครับ <laughs> สำหรับหนึ่งกัณฑ์ธรรศนะฮะกะโอ้มีผลงานหลายผลงานเลยพี่น้องครับ มีละครทางช่องวันแน่มีผลงอกผลงานการแสดง มีผลงานเพลงล่าสุดออกมาพี่น้องครับ ผมก็เลยอยากเว่าถึงน้องเพราะว่าอย่างน้องเฮ็ดผลงานเพลงนี้เอง แต่งเองร้องเองและแสดงเองพี่น้องครับ ผมกับผลงานเพลงล่าสุดเลยที่มีชื่อว่าเจ็บข้ามภพท้าวภังคีนั่นเองนะครับ เพลงเจ็บข้ามภพท้าวภังคีพี่น้องครับ ผมศิลปินคือหนึ่งกัณฑ์ธรรศนะฮะถ้าเกิดว่าอ่านผิดก็ว่าใครได้นะครับคำร้องทำนองหนึ่งกัณฑ์ธรรศโอ้เก่งนะฮะแต่งเองร้องเองและเดี๋ยวเราไปเบิ่ง เอ็ม วี กันพี่น้องครับผมว่าแสดงเองเราเป็นแบบใดนะฮะ เรียบเรียงดนตรีโดยอาจารย์ตุ่มน้อยสว่างอุบลนะฮะห้องอัดก็คือกันเองเรคคอร์ด ควบคุมกำกับการแสดงเออกำกับการถ่ายทำเพลงวรันลดาเออแล้วก็ทีมตัดต่อและทีมกราฟิกนะฮะเป็นเอ่อทีมของเพื่อนนั่นเองนะครับผมพี่น้องครับ ซึ่งแรงบันดาลใจเป็นแบบนี้แบบที่นี่นะฮะ แรงบันดาลใจของเพลงเจ็บข้ามภพท้าวภังคีถ่ายทอดเรื่องราวความเสื่อของคนอีสาน โดยเฉพาะคนภาคอีสานละวะจังสันนะครับ ความเสื่อที่คงคู่กับความศรัทธานั่นก็คือเรื่องพญานาค กับองค์ท้าวภังคีที่ต่อให้กี่ภพกี่ชาติก็ต้องกลับมาพบมาเจอกันกับคนรัก ถึงสิบ่ได้รักอืมถึงจะไม่ได้เป็นความรักที่สมหวัง แต่ก็เป็นความรักที่งดงามว่าสั่น และเพลงนี้จะเกิดขึ้นบ่ได้เลย ถ้าไม่มีผู้ที่อยู่เบื้องหลังทุกๆคน วันนี้ผมพร้อมที่จะถ่ายทอดทุกเรื่องราวของท้าวภังคีผ่านเสียงร้อง และดนตรีที่ย้อนความทรงจำของความรักในแบบที่ทุกคนจะไม่มีวันลืม และที่สำคัญขอบคุณ สถานที่ถ่ายทำก็คือเกาะดอนสวรรค์นะฮะดอนแม่หมายจังหวัดสกลนครอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งที่ทำให้บทเพลงนี้ได้สื่อสารได้สืบสานความเป็นไทยอีกครั้งเออ พี่น้องครับผมไปถ่ายอยู่สถานที่จริงไปถ่ายอยู่หม่องจริงเลยนะฮะ ที่นี่ เมือง เอ็ม วี ไปพร้อมๆกันพี่น้องครับผมว่าเป็นแบบใดแน่รู้สึกแบบใดแน่โอ้
ท้าว
มุดมาจากน้ำเลยพี่น้องครับผม
หัวใจ
พูดนะ
เจ้าบ่แพ้
เออเอา
ผาแดงดอกนา
ผมยาวเล่นเองเด้
ศาสตร์นี้บ่มีบุญนำมา
เออ นี
หาเจ้า
่
คือกัน
โอ้ยสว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 ยนี่ภาพมุมสูงนี่สวยพี่น้องครับผมอันนี้นะสิเป็นปราสาทเขาพนมรุ้งเนาะที่เพิ่นไปถ่ายเนาะพี่น้องเนาะ บุ้ย ทีมถ่ายทำดีนะ ตัดต่อก็ดีกราฟิกก็สวยพี่น้องครับผม เนียนดีนะฮะ
อยู่กัน
เออเอาเพลงเพราะพี่น้องครับผมเอาให้มุดเจอในเมืองประมาณนี้กันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะเนื้อหาของเพลงก็อย่างที่น้องนึงเล่าไปพี่น้องครับว่าเราเราเรื่องเล่าของท้าวภังคีนะฮะกับความเสื่อเรื่องของพญานาคพี่น้องครับผมว่าสิกี้ภพกี้ชาติสุดท้ายแล้วแม้นว่าจะบ่สมหวังแต่ว่าก็เป็นความรักที่สวยงามนะฮะถ่ายทอดโดยน้องหนึ่งนี่เล่นเป็นทั้ง ปัจจุบันและก็เล่นเป็นทั้งอดีตพร้อมพี่น้องครับผมเพลงเพราะเพลงม่วนนะฮะฝากเข้าไปติดตามน้องแน่กันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะหนึ่งกัณฑ์ธรรศนะฮะ เออเอา หลายผู้หลายคนก็บอกว่าขอให้ปังๆขอให้ม่วนๆขอให้เพราะๆขอให้มีคนติดตามขอให้มีคนชื่นชมหลายๆว่าส่วนตัว เอาตามนั้นแหละพี่น้องครับผมลองเข้าไปเมืองกันแล้วกันนะฮะสนับสนุนน้องหนึ่งแน่กันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะอีกหนึ่งผลงานเพลงจากศิลปินน้องที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการถ่ายทอดเรื่องเล่าออกมาทั้งคำนองทำนองคำร้องแล้วก็รวมถึงการร่วมแสดงพร้อมพี่น้องครับผมเอานอกจากผลงานเพลงแล้วกับผลงานละครพี่น้องครับมีละครหลายๆเรื่องเลยนะฮะสำหรับหนึ่งนะครับผมถือว่าไปไกลก็ข่อยเลยได้สู้มือนี้นะฮะน้องโด่งดังมากนะครับผมเอาต่อวันนี้ก็อยากบอกต่ออยากเชียร์ต่ออยากให้คุณจอเดย์ทำความรู้จักกับผลงานเพลงนี้มากขึ้นกันแล้วกันนะฮะพี่น้องครับผมทั้งหมดนี้คือในรายการจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลาหนุ่มจิระนะครับจิละเล่นจิละเล่ามาสิเว่าสู่ฟังอย่าลืมกดหัวใจกดไลค์กดแชร์รวมถึงแสดงความเห็นเข้ามาแน่กันแล้วกันนะครับพร้อมกับติดตามช่องจิละเล่นด้วยนะจ๊ะสวัสดีครับ